อัศวเทพแดงน้ำเงินวุฒิเดช แม่เอาชื่อนักมวยดังๆมาในอดีตทั้งวุฒิเดชสิทธิรันแล้วก็ลูกพระบาทนะครับน้ำเงินอ้าวฝ่ายแดงอัศวเทพ
เดชครับเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาเหมือนเดิมอุ้ยอัศเข้าซ้ายจึ๊กเข้าไปเข้าขวาแต่ว่าเนี่ยครับวุฒิ
ถีบขวามีลูกตกใจหรือเปล่าครับโอ้แม่เนี่ยครับตกใจแม่พูดยังไม่ทันขาดคำครับเตะหลุดนะครับเอาละครับเสียบซ้ายยาวๆ
เดินต่อครับทางด้านของวุฒิเดชอุ้ยอัศวเทพครับ สวมหัวใจเสือแล้วครับเข่าซ้ายเสียบเข้าไป แต่ว่าเนี่ยครับจังหวะสุด
วันนี้นี่แหละครับในการจัดประกบมามาดู นี่แหละครับคุณสมเกียรติแว่นแก้วซ้อเอเมืองนนท์ดรวิชิตอรอเอ้า
ครับวุฒิเดช จิ้มซ้ายแล้วตามด้วยหมัดขวาครับรอดักศอกขวาครับอัศวเทพครับแม่ลูกนี้จะเกี่ยวเกี่ยวได้
สับมือชกต่อครับเอาละครับอัศวเทพไม่หนีแล้วนะครับไม่หนีครับวงในตั้งแขนสู้แข้งขวาใส่เข้าไปเติมเข้าไปครับ โอ้โหเข้มข้นเรา
เทพแดงวุฒิเดชน้ำเงินเสียบไปอัศวเทพวุฒิเดชหมัดไปอัศวเทพ อ้าววุฒิเดชอัศวะโอ้โห
เอาละครับทีมงานสั่งเดินแล้วนะครับอัศวเทพครับนอกจากอาวุธการฟิตซ้อมเตรียมตัวแล้วก็หัวใจก็ส่วนสำคัญเลยครับ แทงซ้ายคาไว้เจอซ้ายโต้ ตีเข่าขวาครับวุฒิเดชครับ
บิดช็อตนี้ทำได้ดีครับ เอาละครับวงในรัดล่างใช้คางดันเอาไว้เข่าซ้ายเหน็บเข้าไป
อัศวเทพแดงเอาน้ำเงินวุฒิเดช เอาอัศวเทพล้วงล้วงเสียบเสียบไปเสียบโอ้โหวุฒิเดชเสียบมาสองดอก
ใครตีใครก่อนครับแทงขวาครับอัศวเทพครับพยายามจะไล่แขนกันอยู่ครับแทงซ้ายขวาครับ ขึ้นมา เข่าขวาของเอาพลิกมาโอ้โหโอ้ยทำได้สวยนะครับสองจังหวะติดต่อกันนะครับแล้วก็อัดเข่ายัดไปครับยุ่งแล้วครับเนี่ยครับอยู่ที่หัวใจอย่างเดียวครับฝีมือนาดีแล้วครับอัศวเทพ
โอ้โหนั่นแหละครับตามต่อครับตามต่อครับ โอ้โหเนี่ยครับแค่นาทีแรก
ไปนิดนึงครับ แล้วก็แทงซ้ายครับตัดล่างมาแทงเข่าซ้าย แทงขวาครับวุฒิเดชตีเข่าซ้ายแม่อ้าว
อาการซ่อนอาการให้ดีครับอัศวเทพอ้าว วุฒิเดชพลิกออกไป เนี่ยครับมาทุกซ้ายตามลำตัวถึงตัววงในรัดล่างเอาไว้บิดหักเททิ้งไป
คู่แรกวันนี้เอาอย่าหมดนะอย่าหมดนะเอาโดนวัดดวงเลยล้มไปสามล้มแล้วนะน้ำเงินเอาสี่ล้มสี่ล้ม
เป็นนายกอมตะตลอดกาลเลย <laughs> โอ้ขวัญใจพี่น้องชาวนนทบุรีจริงๆครับ
หรือว่าพี่ตู่ครับรวมคะแนนแล้วก็ชู ทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับกลับมาแจ้งเกิดกู